สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่องมหาบ้านๆหลากสไตล์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่ที่ อำเภอราษีไศลนะครับ เพื่อพาทุกท่านมา ชมนะครับบรรยากาศของเขื่อน กั้นแม่น้ำมูลนะครับ ที่ อำเภอราษีไศลนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นเขื่อนคอนกรีตนะครับกั้นแม่น้ำมูลนะครับ นี่คือบรรยากาศของ บริเวณเขื่อนราษีไศลนะครับ บรรยากาศที่ สวยงามนะครับน่ามาพักผ่อนนะครับ ที่เห็นก็คือทางเข้ามาจากอำเภอราษีไศลนะครับ บริเวณเขื่อน ราษีไศลนะครับ ก็มีห้องน้ำสะดวกสบายนะครับสำหรับท่านที่มาเที่ยวนะครับ ป้ายเขื่อนราษีไศลนะครับอำเภอราษีไศลนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นเขื่อนคอนกรีต กั้นแม่น้ำมูลนะครับ เป็นบรรยากาศ บริเวณเขื่อนราษีไศลนะครับ สำหรับท่านที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ มีโอกาสก็ได้มาเที่ยวชมได้นะครับ อยู่บริเวณบ้านห้วยนะครับอำเภอราษีไศลนะครับ นะครับป้ายเขื่อนราษีไศลนะครับ ทางเดินขึ้นไปบนเขื่อนนะครับ เป็นเขื่อนเล็ก ๆนะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เขื่อนราษีไศลนะครับ เป็นทางขึ้นไปบน เขื่อนนะครับ หรือว่าบนประตูน้ำนะครับ ซึ่งรถยนต์ก็วิ่งขึ้นไปได้นะครับ ครับเป็น ทางให้รถยนต์วิ่งนะครับ บนประตูระบายน้ำนะครับ7 บานนะครับ ครับนั่นก็คือประตูระบายน้ำนะครับเขื่อนราษีไศลนะครับ7 บานนะครับ เป็นเขื่อนคอนกรีตนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นแม่น้ำมูลนะครับ ที่จะไหลไปทางอำเภอราษีไศลนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะ กั้นน้ำนะครับ ระบายน้ำมาจาก อำเภอรัตนบุรี สำหรับบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่น้ำมูลที่มาจากทางฝั่งอำเภอรัตนบุรีนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับ ของเขื่อนราษีไศลนะครับ เขื่อนคอนกรีตนะครับ มีประตูช่องระบายน้ำ 7 ประตูนะครับ กั้นแม่น้ำมูล สำหรับท่านที่มาเที่ยวก็สะดวกสบายนะครับ มีบริการร้านค้านะครับ ร้านอาหารนะครับ ภายในเขื่อนราษีไศลนะครับ โอ้ จะพาเดินบนเขื่อนนะครับ บนประตูระบายน้ำนะครับ เป็นเขื่อนคอนกรีต ประกอบด้วยประตูระบายน้ำ 7 บานนะครับ กั้นแม่น้ำมูล อยู่ที่บ้านห้วยนะครับ อำเภอราษีไศลนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มีโอกาสนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ ที่อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ บนประตูระบายน้ำนะครับ รถยนต์ก็สามารถวิ่งผ่านได้นะครับ ยกเว้นรถบรรทุกนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ